มาแล้วครับน้อง ซีรีส์สกัดกาแฟด้วย Robot เป็นเครื่อง manual ที่สกัดกาแฟโคตรดี character เหมือนจะเป็นแนว
คาแรค
slow bar รสชาติที่ได้คมชัดหอมลึก
แต่
สินสอดน้องอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ แต่คุณภาพเท่าเครื่องชง
แต่
200,000 บวกๆเลย step แรกเหมือนเดิมชั่งเมล็ดกาแฟโดยสูตร
โดย
Robot ร้านเฮีย ใช้ปริมาณกาแฟ 20 กรัมแก้วนี้เป็นอเมริกันโน่น้ำมะพร้าว
แก้ว
ใช้เป็นกาแฟคั่วระดับกลาง เกลี่ยผงกาแฟให้ร่วนซุย แรงดันจะได้ไหลผ่านได้ทั่วถึง ต่อไปหมุนเพื่อเกลี่ยหน้ากาแฟให้เรียบ แล้ว tap แน่นๆ พอตึงมือ ใส่แผ่นกระจายน้ำอัปเกรดเพื่อเพิ่มแรงดันในการสกัด สูตรเฮียจะใช้น้ำร้อน 95 องศา กับเมล็ดตัวนี้กลิ่นหอมดอกไม้จะชัดมากเลย โดยออกแรงกดเริ่มต้น 3 บาร์ พอน้ำกาแฟเริ่มหยดจะพัก 15 วิเพื่อเป็นการบ่มกาแฟ จากนั้นกดต่อที่แรงดันประมาณ 5 บาร์ จนได้น้ำกาแฟที่ต้องการตามสูตร 45 ml โดยช่วงที่ 2 จะใช้เวลาในการกดไม่น้อยกว่า 30 วิ ถือว่าเป็น perfect shot ของกาแฟตัวนี้ โดยน้องๆมือใหม่อาจสงสัยว่าทำไมต้องควบคุมด้วยเวลา เพราะว่าแต่ละคนใช้เครื่องบดที่ต่างกัน โดยเฮียไม่สามารถบอกว่าบดเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 ได้ เพราะว่าแต่ละเครื่องจะได้ความละเอียดไม่เท่ากัน ดังนั้นแล้วควบคุมด้วยเวลาจะง่ายกว่า ถ้ายังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเฮียทำคลิปแยกเรื่องเบอร์บดให้อีกทีนะ จังหวะสุดท้ายก่อนจบจะได้กลิ่นหอมดอกไม้ออกมาชัดมาก จังหวะนี้ถ้าใครเดินผ่านบอกเลย โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ เติมน้ำเย็น 15 ml จนถึง 60 เฮียใช้เป็นน้ำมะพร้าว 100% ของมารี 80 ml น้ำเชื่อม 20 ค่อยๆรินกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า โดยกาแฟคั่วกลางจะมี taste note เป็นผลไม้สุกอ่อนๆ มีความเปรี้ยวหวานฉ่ำตบท้าย กลิ่นหอมฟุ้งๆ ชวนนึกถึงดอกไม้สีเหลือง อันนี้เป็น character ที่เราจับได้นะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า เห็นกาแฟแวบๆ ที่ร้านนัมเบอร์ 36 ทุกช่องทาง ขายของแบบเนียนๆ